วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะเป็นรถพรวนดินหลังเต่านะคะ จะเป็นของ Honda นะคะ เอฟ ยู เจ็ดห้าศูนย์ นะคะจะเป็นเบนซินนะคะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหกแรงครึ่งนะคะจะเป็นใบพรวนนะคะ เวลาพรวนดินก็สามารถพรวนแบบ ย้อนทางนะคะจะเป็นพรวนย้อนทางไปในตัวเลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ติดต่อโทรมาได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่งค่ะหรือว่าจะเป็นอีกเบอร์นะคะศูนย์ แปด สอง หก สอง เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่งนะคะสามารถ add ไลน์นะคะเปิดกล้องมาดูของได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะแนะนำให้ add ไลน์เปิดกล้องมาดูรถดีกว่านะคะเพราะบางทีป้องกันมิจฉาชีพนะคะ เอาคลิปหรือว่ารูปของทางร้านไปลงด้วยนะคะเพื่อความ ชัวร์ของลูกค้าเองด้วยค่ะ ระบบจะเป็นสองเกียร์เดินหน้านะคะหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ หนึ่งเกียร์พรวนค่ะ คันนี้ก็มีเวทหน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราเช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ คันกำลังแบบว่าน่ารักนะคะเล็กๆน่ารักค่ะ ระบบพวกนี้ก็จะไม่ยุ่งยากนะคะ มันจะมีดิฟล็อกล้อด้วยนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นดิฟล็อกล้อนะคะ ถ้าเราดันไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ล้อก็จะล็อกนะคะ จะไม่อิสระนะคะ แล้วก็สกีหลังตรงนี้นะคะ สามารถปรับตื้นลึกได้เลยนะคะ ถ้าดินหน้าดินลูกค้าแข็งกว่านี้ก็ ยังไม่ต้องปรับลึกแบบที่เราพรวนให้ดูนะคะ ก็ค่อยๆปรับไปค่ะ นี่ พรวนได้ลึกนะคะเนี่ย แต่เรามาดูความกว้างนะคะของโรตารี่กันค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ในการพรวนดินนะคะ คลิปก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ